สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีพิจิกหรือชาวลัคนาราศีพิจิกที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์ในช่องนางฟ้าทิพย์พยากรณ์ Angel Thip Tarot กันนะคะ มาดูดาวพระเกตุย้ายในรอบนี้นะคะ ย้ายตั้งแต่วันที่ 19 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 13 กันยายน 2568 นะคะ ยกเข้าสู่ในเรือน มิถุนนะคะ ซึ่งเป็นเรือนที่เพื่อนๆอย่าตกใจนะ <laughs> เรือนมรณะ แต่ว่าในดีมีเสียในเสียก็มีดี มาดูกันว่าชะตาชีวิตของคุณนะจะถูกเสริมกำลังโดยพระเกตุอย่างไรนะคะ ดูด้วยไพ่3สำรับ จะมีไพ่ ทิพนาคานะคะ ไพ่พรหมชาติค่ะ และสำหรับสุดท้ายก็จะเป็นไพ่นิยมมูนะคะ เผื่อเพื่อนๆชอบไพ่หรืออยากได้ไพ่ไปดูเป็นการส่วนตัวฝึกดูไพ่ ฝึกดูดวงชะตาเป็นของตัวเองนะคะ <laughs> ฝึกดูดวงตัวเองได้เลยนะคะ ก็ดูในตะกร้าได้นะคะ ไพ่จะมีในตะกร้าด้านใต้คลิปนะคะเพื่อนๆ มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวพิจิกนะคะนำแบบโหราศาสตร์ไทย เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม หากถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ทราบลัคนายึดลัคนาในการดูดวงเป็นหลักจะมีความแม่นยำมากกว่านะคะ มาเริ่มกันด้วยไพ่ทาโร่ก่อนนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆรับเอาแต่พลังงานบวกๆไปอันไหนไม่ดีต่อใจต้องรับเอาไปนะคะเพื่อนๆและใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ใครอยากชิคพลิกออกมาก็ออกมาซะ <laughs> ความชัดเจนนะคะ การเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดไม่ลังเลต่อการตัดสินใจ เป็นคนที่เด็ดขาดมากขึ้นในช่วงเวลานี้นะคะ ในตัวตนของคุณเอง จะมีความเด็ดขาด ทำอะไรทำจริง เด็ดขาดมากขึ้นเลยนะคะ เข้มแข็งและแข็งแกร่งด้วย โอ้โห เพื่อนๆ เปลี่ยนไพ่ทันไหมเนี่ย <laughs> 10 เหรียญนะคะ แบ่งไม่หมอเหรียญหนึ่งนะคะทุกคน เอาไปเลย 10 เหรียญไม่หักเลยนะคะเห็นไหม ในดีมีเสีย ในเสียมีดี ดาวพระเกตุอยู่ในเรือนเข้าสู่เรือนมิถุน ซึ่งตกเป็นเรือนมรณะของคุณนะ มรณะคือการพลัดพรากการสูญเสีย แต่บางทีอ่ะ 10 เหรียญขึ้นมาในภพเรือนกระดุมพระ โอ้ ยังหมายถึงว่าบางคนอาจจะได้มรดก หรือประสบความสำเร็จได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาในช่วงเวลานี้บางคนมีเกณฑ์การได้โชคลาภร้อยร่วมด้วย เรื่องของประโยชน์ เรื่องของผลประโยชน์ ถ้าช่วงเวลานี้ถ้าคุณเด็ดขาดมากขึ้น เด็ดเดี่ยวมากขึ้น ลุกขึ้นสู้ เอาให้ทัน อย่ามัวแต่เสียใจว่า โอ้ ดาวพระเกตุเข้าสู่ในเรือนที่ไม่ดี เดี๋ยวเราชะตาชีวิตของเราไม่ดีหรอก ทำไปก็ไม่ได้ดีอะไร ถ้าลุกขึ้นสู้เนี่ย การเงินมาเลย 10 เหรียญไม่หักเนี่ยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยมาเต็มแม็กเลยนะ นั่นแหละนะคะ แม่หมอจะขอเรียนด้วย <laughs> มีความ <laughs> แม่หมอนี่ไม่ค่อยเลยนะ <laughs> ทุกคนเลยนะ แม่หมอนิสัยไม่ค่อยดีชอบแกล้งเพื่อนๆ <laughs> ต่อกันนะคะไม่มีหมอก็โมทนาสาธุนะคะเขาเรียกว่า สาธุเอาก่อนแล้วนี่นะคะไม่บอกคนเปิดไพ่นี่นานะคะ ใครพิมพ์น้อมรับขอให้สมหวังนะคะเพื่อนๆความร่ำรวยมาแล้ว10เหรียญเต็มๆเลยนี่นะคะโอ้โหการได้รับชัยชนะหกคทาขึ้นมานะคะเฉลิมฉลองได้รับชัยชนะ เพื่อนพ้องสิ่งแวดล้อมรอบข้างการเข้าสังคมของคุณในช่วงเวลานี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณได้เป็นอย่างมากนะคะลุกขึ้นสู้ให้ไวเอาให้ทันนะคะสำหรับชาว พิจิกนะคะ บางทีคุณเองอาจจะได้จัดงานจัดการเฉลิมฉลองหรือสมหวังได้รับชัยชนะการเข้าสังคมของคุณนำพาซึ่ง ได้เกียรติยศมีชื่อเสียงเพื่อนพ้องดีพารุ่งเรืองพาให้ได้รับชัยชนะหรือว่าการเข้าสังคมของคุณในช่วงเวลานี้เป็นโอกาสอันดีเลยนะคะ แต่ครอบครัวอาจมีเรื่องราวเสียใจ5ถ้วยขึ้นมาบางครั้งอาจจะเป็นภาวะของความรู้สึกเศร้าหมองจิตใจกระวนกระวาย อย่าลืมนะคะเพื่อนๆสวดมนต์ไหว้พระแล้วอุทิศให้กับพระภูมิเจ้าที่ที่บ้านด้วยนะคะในนี้เรือนพันธุคือเรือนบ้านแต่เป็น5ถ้วย คือการจิตใจเศร้าหมองการมองมัวรู้สึกผิดหวังอะไรบางสิ่งกับบางอย่างแต่ว่าเรื่องของผลประโยชน์ดีอยู่นะเรียกได้ว่าเจ้าที่อาจจะน้อยใจกับการที่บางคนอาจจะเลี้ยงดูปูเสือดีนี่แหละนะคะแต่บางคนอาจจะแบบทำได้ไม่เต็มที่หรือไม่ได้คือขาดการดูแลพระภูมิเจ้าที่เลยซึ่งถ้าดูแลดีผลประโยชน์ของคุณเนี่ยไปเต็มๆ10เหรียญขึ้นมาเนี่ยผลประโยชน์แล้วเนี่ยดวงชะตาที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย3ใบแรกเนี่ย ดีนะคะเพื่อนๆ จะไม่ดีก็เจ้าที่จะน้อยใจกับชะตานี่แหละนะคะว่าไม่ได้บุญกุศลจากคุณหรือเปล่านะคะ และอาจจะเกี่ยวเนื่องกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวร่วมด้วยนะคะสำหรับ5ถ้วยนะคะ ยังหมายถึงอาจจะมีปัญหาและอุปสรรคเรื่องของคนในครอบครัวด้วยก็ได้นะคะ อาจจะเศร้าใจหรือว่ามีเรื่องให้เศร้าหมองใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ6เหรียญการแบ่งปันนะคะการแบ่งสรรปันส่วนกัน ได้รับซึ่งผลประโยชน์กับการเริ่มต้นของคุณคุณจะได้เต็มแม็กหรือไม่เต็มแม็กหรือการแบ่งปันมันยังอาจหมายความว่าการที่คุณได้ผลประโยชน์มาเรื่องของการเงินพบเรือนกระดุมพา10เหรียญ มันมาจากการที่คุณเป็นคนใจดีเป็นคนที่ชอบแบ่งปันชอบช่วยเหลือชอบให้เพราะ6เหรียญยังหมายถึงการแบ่งปันการแบ่งสรรปันส่วนการ ใจดีมีเมตตาชอบให้ผู้คนกับการเริ่มต้นของคุณนะคะ อาจจะหมายถึงช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้อง ถ้าใครที่มีครอบครัวแล้วแล้วมีบุตรนะคะบางทีการเริ่มต้นของคุณอาจจะโยงไปที่เรือนพันธุซึ่งยังเกี่ยวเนื่องกับคนในครอบครัวนะคะ5ถ้วยอาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการแบ่งการเงินแบ่งผลประโยชน์หรือว่าอาจจะหมายถึงการให้ซึ่งผลประโยชน์กับบุตรภายในครอบครัวบุตรก็ได้บริวารก็ได้นะคะถ้าบางคนที่มีบริวาร อาจจะแบ่งสรรปันส่วนกับการเริ่มต้นครั้งนี้คุณยังไม่ได้ให้เท่ากันหรอกก็ดูตามวาระดูตามแบบสิ่งที่แต่ละคนทำว่าควรจะได้ผลประโยชน์จากคุณได้สักเท่าไหร่นะคะ อุ้ยเด่นๆเรื่องของการเงิน ราชินีอุ้มเงินมาเลยเนี่ยนะคะการเงินของคุณบางคนคุณอาจจะรอคอยเรื่องของการเงินกับ ผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงไหมอาจจะเป็นแม่ของคุณหรือเปล่าหรือว่าหัวหน้างานเพศ หัวหน้างานหัวหน้าคุณนะคะอาจจะเป็นเพศหญิงที่มียศถาบรรดาศักดิ์ที่เนี่ยเขามาอยู่ในเรือนของ เรือนอริยะยังหมายถึงว่ากว่าคุณจะได้หรือบางทีเขาก็เล่นแง่อะไรแบบนี้นะคะบางทีที่มองดูว่าน่าจะมีปัญหากับคนในครอบครัวที่เป็นเพศหญิงมากกว่านะคะ เรื่องของการเงินอยู่ในเรือนของอริอาจจะเรื่องเหน็ดเหนื่อยใจ อาจจะมีเรื่องว้าวุ่นหรือวุ่นวายเนี่ยนะคะเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณจะได้ผลประโยชน์มาจากเขาเนี่ยนะคะการเงิน หรืออาจจะหมายถึงว่า เขาคนในครอบครัวของคุณอาจจะเป็นแม่ก็ได้หรือว่าหัวหน้างานเพศหญิงก็ได้นะคะ แต่ว่าจะเป็นภาวะของความที่คุณเหน็ดเหนื่อยใจอะไรแบบนั้นนะคะอยู่ในเรือนอริ แต่มันจะเกี่ยวเนื่องกับผลประโยชน์ของคุณและก็เกี่ยวเนื่องกับตัวเรือนบ้านด้วยเพราะว่าภพเรือนพันธุเนี่ยมีปัญหาเรื่องของ การเศร้าหมองใจหรืออะไรแบบนั้นนะคะแต่ว่า ไม่ได้หมายถึงการทะเลาะแล้วห้ามหันทำร้ายกันแต่ว่ามันเป็นภาวะของความจิตใจเศร้าหมองเสียใจหรืออะไรแบบนี้นะคะ การเงินสำหรับชาว คือสำหรับเทพวิจิกอะต่อให้ว่าดาวพระเกตุจะทับ เรือนนี่ยังหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณ เพราะว่าตนุตัวตนของคุณเองเป็นราชินีดาบอะคือดึงกำลังใจขึ้นมาแบบเข้มแข็งและแข็งแกร่งและพร้อมสู้การเงินเข้ามารัวๆเลยเรื่องของความรักภพเรือนปัตตานีถ้าคุณเป็นคนโสดโสดสนิทที่ไม่มีความรักเลยคุณจะได้ พลังงานมหาเสน่ห์ดึงดูดเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จทางด้านการเงินของคุณที่มาจากความรักคนรายล้อมให้ความรักความเมตตากรุณาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณจนคุณประสบความสำเร็จทางด้านการเงินหรือถ้าเกี่ยวกับความรักบุคคลอันเป็นที่รักของคุณเนี่ยนะคะอาจจะหมายถึงว่าเขาอาจจะนำพาซึ่งผลประโยชน์ให้กับคุณเป็นจุดเริ่มต้นที่จะหาเงินหาทองร่วมกัน หรือ บางคนทำกิจการคนละอย่างและอะไรแบบนั้นก็ได้แต่ว่าเป็นภาวะดีส่งเสริมเกื้อหนุนเรื่องของโชคลาภเรื่องของการเงินให้กันและกันเป็นอย่างดีนะคะ ถ้าเรื่องของคู่รักนะคะ โอ้ชาวเดอะแบกนะคะเดอะแบกเป็นในเรือนของมรณะที่ดาว พระเกตุทับเรือนนี้นะคะเพื่อนๆแต่ไม่ต้องวิตกกังวลไปนั่นหมายถึงว่าอะไรเหนื่อยหน่อยนะแต่ว่าคุณต้องเรียนรู้กับการที่จะปล่อยวางบ้างอะไรที่หนักจนเกินไปต้องวางลงไม่งั้นเหนื่อยแล้วหนักมากบางทีมันอะไรที่รับผิดชอบจนเกินกำลังอาจจะเพหรือพังหรืออาจจะไปไม่เป็นเลยก็ได้แล้วเรียงกับ10เหรียญมันยังหมายถึงว่าคุณจะเหนื่อยมากจนกว่าคุณจะได้การเงินซึ่ง โหเต็มแม็กเลยก็หมายว่ารวยมากก็เหนื่อยมากนั่นแหละมันก็ธรรมดานะคะแต่เรา จะต้องตั้งรับและระมัดระวังเรื่องของสุขภาพให้ดีมันอาจจะมาจากหนึ่งการปวดหลังปวดเอวไหมการแบกของหนักจนเกินไปทำให้เสียสุขภาพไหมอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังในจุดนี้มันอาจจะทำให้คุณหมดเงินกับการดูแลสุขภาพอะไรแบบนี้นะคะต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ แต่คุณก็จะไม่เดือดร้อนเรื่องของการเงินหรอกนะคะเพราะมันก็เล็งกับ10เหรียญนะคะ บางทียังหมายถึงศักยภาพของความสามารถที่คุณเป็นคนที่ว่ามีความสามารถมากในการรับผิดชอบอะไรมากมายหลายอย่างแต่ทำมากก็เหนื่อยมากแต่เหนื่อยมากมันประสบความสำเร็จก็ได้เยอะเช่นเดียวกันนะคะ พลังงานของราชาคทานะคะ King of Wands นะคะพลังงาน ในเรือนสุภาพคุณจะมีอำนาจคุณเคารพและศรัทธามีชื่อเสียงอ่ะชื่อเสียงคุณมีเกณฑ์การได้ ขึ้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะหรือว่าบางคนจะเป็นตำแหน่งที่สูงอยู่แล้วแต่ว่าเขาเล็งกับ6คทานะเพื่อนๆซึ่งมันยังหมายถึงว่าคุณเองอาจมีเกณฑ์การได้เลื่อนต้นเลื่อนขั้นขึ้นไปอีกอะไรแบบนี้นะคะเลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ย้ายที่ทำงานอะไรก็จะดีและดีกว่าเดิมความรุ่งเรืองของคุณคุณจะมีคนเคารพศรัทธาและเชื่อถือในตัวตนของคุณไอเดียใหม่ๆสิ่งที่คุณจะทำนะทำให้คุณรุ่งเรืองขอแค่ว่าตัวตนของคุณเองเป็นตัวของตัวเองและพลิกแก้ไขสถานการณ์หรือพลิกผันหรือเปลี่ยนแปลง เรื่องของการงานให้ดีคุณมีเกณฑ์การรุ่งเรืองแล้วได้รับชัยชนะเหนือทุกอย่างเลยเพราะก็เล็งกับ6คทานะความสำเร็จได้รับชัยชนะนะคะ ถ้ามีศัตรูหมู่มารก็ผ่านพ้นนะคะใครรักใครชอบใครในหน้าที่การงานอาจจะแบบเล็งกับห้าถ้วยยังหมายถึง น้อยใจเสียใจมีภาวะของความหรือว่าใครที่ทำงานร่วมกันกับคนในครอบครัวอาจจะน้อยใจกันบ้างแต่ไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่ว่ารู้จักการมอบความรักให้แก่กันเมตตาต่อกันมันจะไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ทำร้ายกันหรอกมีแต่งอนกันเสียใจให้กันนะเพราะว่า5ถ้วยนะคะ2ถ้วยเล็ง5ถ้วย2ถ้วยคือความรักที่มอบให้แก่กันและกันได้รับซึ่งผลประโยชน์ถ้าใครเป็นคนโสดรักใครชอบใครถ้ามีเพื่อนร่วมงานอยู่ในที่ทำงานเพราะว่าเขาทับเรือนกรรมะนั่นเองนะคะก็ อาจจะต้องลองบอกดูถ้าบอกแล้วถ้าเขายังไม่ชัดเจนหรือไม่ก็จะได้ไม่เสียเวลาในการแบบรอคอยหรือแอบชอบเขาอยู่แบบนั้นนะคะเพื่อนๆเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะคะเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์คนเราทุกคนนั่นแหละนะคะนี่แม่หมอไม่ได้กล่าวถึงใครหรืออะไรนะคะมันเป็นเรื่องธรรมดาของสัจธรรมแห่งชีวิต หากเราเรียนรู้กับการที่อย่างเราใจเราใจเขาเป็นเรื่องธรรมดาแต่เขาเล็งกับ5ถ้วยนะก็ยังถามว่าถ้าเรือนกรรมะ มีเกณฑ์การสมหวังไหมก็บางคนก็มีเกณฑ์การสมหวังแต่ต้องเผื่อใจไว้ด้วยเพราะเขาเล็งกับ2ถ้วยนะคะเล็งกับ5ถ้วย <coughs> บางคนก็อาจจะรักกันนั่นแหละแต่ว่างอนกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ <coughs> ลาภะนะคะได้ลาผลมาจากการที่คุณชอบเข้าสังคมรักสนุกเบิกบานร่าเริงแจ่มใสชอบเข้าสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เข้ากับสังคมนั่นแหละรู้จักกับบุคคลมากหน้าหลายตาก็จะทำให้คุณได้ซึ่งผลประโยชน์ได้โชคลาภลอยมาจากการที่เข้าหาผู้คน ขึ้นอยู่กับการที่คุณขวนขวาย เรื่องของอาชีพเสริมของคุณเนี่ยนะคะอาชีพเสริมก็ได้หรือว่าจะเป็นอาชีพหลักก็ได้แต่ว่าคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เด็ดเดี่ยวมากขึ้นเด็ดขาดมากขึ้นในช่วงเวลานี้แล้วก็เนี่ยโชคลาภอาจจะมาจากความเป็นเด็กหรืออีกนัยยะนึงมันยังอ่านได้ว่าเพราะเขาเล็งกับ6ถ้วยเอ้ย6เหรียญนะคะเพื่อนๆยังหมายถึงว่าการที่คุณหากคุณเรียนรู้กับการที่จะเติบใหญ่มากขึ้นไม่เอาแต่สนุกไม่เอาแต่ ทำตัวเหมือนเด็กนะคะเพื่อนๆอาจจะได้ผลประโยชน์มากกว่าเดิมอะไรแบบนี้นะคะเพราะพลิงกับผูกเหรียญยังหมายถึงการจิตใจดีหรือมันยังหมายถึงการแบ่งปันการแบ่งสรรปันส่วนซึ่งของผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับอาจจะได้ไม่เท่าเทียมอาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ได้มากกว่าถ้าทำงานนะถ้าคุณเรียนรู้จากการเติบโตเหมือนกับต้นโนที่ขึ้นมาบอกเตือนว่าคุณต้องเติบใหญ่นะคุณต้องเข้มแข็งคุณต้องแข็งแกร่งนะเอาไปเลย10เหรียญพบเรือนกระดุมพระที่คุณได้นะคะ ผลประโยชน์ที่คุณจะได้ ดึงดูดเรื่องของความรักความรักดึงดูดพลังงานมหาเสน่ห์ดึงดูดความสำเร็จและการเงินของคุณในช่วงเวลานี้การได้รับข่าวสารบางสิ่งบางอย่างสำหรับหนึ่งคทานะคะ Ace of Wands การได้รับข่าวสารหรือมีโอกาสกับการเริ่มต้นกับกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างในช่วงเวลานี้นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่คุณลำบากใจทุกข์ใจในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคนในครอบครัวเพราะว่าเรือนพันธุเป็น5ถ้วยนอกนั้น ไม่มีอะไร แล้วก็อาจจะเป็น5ถ้วยอยู่ในเรือนพันธุซึ่งเกี่ยวเนื่องกับคนในครอบครัวและไอ้ที่มีปัญหาอีกทีนึงก็จะเป็น10คทาทับภพเรือนมรณะยังหมายถึงว่าคนในครอบครัวที่คุณแบกรับค่าใช้จ่ายต้องดูแลคนในครอบครัวไหมต้องเป็นเสาหลักของบ้านต้องหาค่าจับจ่ายอะไรแต่ว่าคุณก็จะผ่านไปได้แต่ว่าช่วงเวลานี้คุณอาจจะได้รับข่าวสารบางสิ่งที่มันไม่ดีต่อใจจากคุณอาจจะทำให้คุณ ทุกข์ใจลำบากใจนะคะดูเหมือนว่าน่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพราะหนึ่งคทาในเรือนวินาศเล็งกับ Queen of Wands คือราชินีถ้วยอยู่ในเรือนอริยังหมายถึง <coughs> อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงก็ได้ที่คุณจะต้องดูแลสุขภาพและตั้งรับและระมัดระวังกับการ จะหมดเงินหมดทองไปกับการดูแลรับผิดชอบนะคะ <coughs> ขอไปได้ด้วยไม่หมอเสียงแหบนะคะ <coughs> พูดเยอะ <coughs> มาดูกันต่อนะคะทุกคน พูดไปพูดมาก็เสียงแหบเลยนะ วันนี้คนน้อยข้างหลังนอนทั้งวันเลยทุกคน นอนแข่งกับจระเข้ทั้งวันเลยนะ ในน้องมาใหม่นะทุกคนน้องชื่อว่านายโชคดีนะคะช่องแห่งความรักแม่หมอก็เลยทำร่วมกันกับน้องนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้องมาเปิดไพ่นะมาดูไพ่ธรรมชาติกันนะคะทุกคน ใครเป็นทาสแมวก็รอติดตามน้องในช่องนั้นได้นะคะทุกคนช่อง เปลี่ยนชื่อช่องเป็นนายโชคดีกับ มามีทิพย์นะคะทาโร่นั่นเอง นะพูดถึงแล้วขยับตัวนะคะโอ้พลังงานมหาเสน่ห์เห็นไหมจริงๆด้วยเนี่ยนะคะพลังงานของมนตรีใครก็รักใครก็เมตตานะคะพลังงานของการถูกสนับสนุนได้ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยส่งเสริมโอนอ่อนผ่อนผันเนี่ยนะคะพลังงานของการมีคนสนับสนุนคุณจะทำการใดคิดทำอะไรก็มีแต่คนคอยสนับสนุนคุณนั่นเองนะคะ ปีขานเกี่ยวเนื่องพัวพันกับคุณอาจจะเป็นคุณเองก็ได้ หรือว่าเป็นใครก็ได้หรืออาจจะเป็นคนรักก็ได้นะคะ ปีขานโดดเด่นทางด้านเพศหญิงตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวย ความกล้าหาญความดุ ความนักสู้เป็นเรื่องนักสู้ชำนิชำนาญทุกสรรพสัตว์ในความกล้าหาญเนี่ยนะคะ จะทำให้คุณบรรลุเป้าหมาย หรือว่าการที่คุณเป็นคนใจดีแล้วมีคนเอาเปรียบอะไรแบบนี้ก็อาจจะทำให้คุณผ่านกับในจุดนั้นไปได้ด้วยดีนั่นเอง อันนี้หงายออกมาเลย ปีวอกนะคะปีวอกขี้เล่นไหวพริบดีแก้ไขกับปัญหาเก่งร่าเริงแจ่มใสนะคะ แล้วก็เป็นนักทดลองชอบทำนู่นทำนี้อะไรแบบนี้ชอบลองทำนะคะ แต่ว่าคล่องแคล่วว่องไวนะคะสำหรับปีวอกโดดเด่นทางด้านเพศชาย ตก เงินนะคะ ซึ่งความร่ำรวยซึ่ง ถ้าปีขานถ้าเพื่อนๆที่มาดูนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วปีขานอะตกทองยังหมายถึงว่าคู่ของคุณหรือคนรอบข้างของคุณจะได้ซึ่งผลประโยชน์กับคุณร่วมด้วยนั่นเอง ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะแล้วปีวอกนะคะ ปีวอกผู้ชาย ก็ใครอยู่ข้างๆคุณก็จะประสบความสำเร็จมาจากพลังงานของคุณนี่แหละนะคะ อุ้ยปัตตานีโดดเด่นเรื่องของความรักนะคะ ความรักเมื่อกี้เป็นการเงินเป็นหนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะเพื่อนๆจะได้เจอคู่แท้คู่ชีวิตและคู่ที่อยู่ร่วมกันคู่ที่จะตกลงอยู่ด้วยกันไปจนวันตายนั่นเองนะคะ คู่แท้คู่ชีวิต ปัตตานีนะคะคู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่จะอยู่ร่วมกันคู่ที่ตกลงกันบางคนอาจจะถูกมั่นหมายถูกจับจองบางคนก็อาจจะแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันหรือบางคนที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็นั่นแหละคู่ของคนที่ จะอยู่และดูแลกันไปจนถึงวาระสุดท้าย โอ้ยดีงามจังนะคะเรือนสุภาแล้วเมื่อกี้นี้เรือนสุภาเป็น King of Wands คือ ราชาคทาซึ่งมีคนเคารพศรัทธาและเชื่อถือนั่นยังหมายถึงตัวตนของคุณยิ่งคุณเพียรปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเดินทางสายธรรมเดินทางสายกลางทำให้คุณมีความรุ่งเรืองมีความสุขกายสบายใจนะคะเพื่อนพลังงานของสุภาคือความดีงาม ความสุขความสงบในสิ่งที่คุณจะได้คือความรุ่งเรืองนั่นเองนะคะโอ้ยพลังงานดีจังเลยนะคะ และจะมีคนเหลือใจคุณจะมีคนอิจฉาริษยามีคนแบบยิ่งว่าให้คุณเนี่ยเดินหันหลังไปปุ๊บทีแรกไปซื้อของร้านนี้ <laughs> ร้านนี้ก็ขายของดีๆเนี่ยหันหลังให้ก็จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเนี่ยนะคะก็ระวังระวังแต่เราหนีไม่พ้นหรอกนะคะลูกธรรมแปดเป็นเรื่องธรรมดานะคะอย่าได้ไปใส่ใจเอาเวลาที่เรามาทำเอาเวลาที่มันมีอยู่นะคะเรามาพัฒนาศักยภาพความสามารถของเราให้เราเนี่ยก้าวไปให้ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณจะเป็นไปเนี่ยชัยชนะก็ขึ้นมาเนี่ยนะคะจึงน้อมรับออกไปนะคะพลังงานดีๆเหล่านี้พลังงานทุกๆวันทุกๆวินาทีเรามีค่านะคะเพื่อนๆเราต้อง มาฟิกอยู่กับตัวของเรามาพัฒนาตัวของเราดีกว่ากับการที่เราจะไป คอยฟังคนนู้นจะชอบเราไม่คนนี้จะเกลียดเราไม่คนนี้จะทำอะไรเราไม่อะไรแบบนั้นนะคะ คือโลกมนุษย์มันหนีไม่พ้นนะพูดง่ายๆนะคะมันเป็นขนาดพระพุทธองค์ยังโดนกล่าวหา นินทาว่าร้ายแล้วเราเป็นคนธรรมดาจะไปเหลืออะไรนะคะ ไม่เป็นไรไม่ต้องไปกังวลกับอะไร พลังงานของหลวงปู่หลิวนะคะ ปราบโจรผู้ร้ายนะคะ รอดพ้นจากภัยอันตราย แล้วก็อายุที่ยืนยาวสุขภาพจะแข็งแรงด้วยนะคะ หลวงปู่หลิว หลวงพ่อกล้วยนะคะ คนรักคนเมตตาพลังงานมหาเสน่ห์แรงแรงนะคะเพื่อนๆเนี่ยความรักความเมตตากรุณาหลวงพ่อกลวยมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ บางคนอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้ หรือว่าทำอะไรก็ได้ แต่ว่าพลังงานของมหาเสน่ห์ล้ำมากนะคะ ทั้งการเงินได้ทั้งพลังงานมหาเสน่ห์ดึงดูดการเงินโชคลาภเข้ามาเนี่ยนะคะ คนก็ช่วยคนก็เมตตา พระราหูนะคะ พระราหูแต่ คุณอาจจะทำอะไรที่ <laughs> มีเสียงด้วยนะ อึดอึด <laughs> ส่วนข้างหลังนี่นะ มีขี้เกียจแล้วมีเสียงก็ <laughs> เชื่อไหมเพื่อนๆล็อกเรื่องนิดนึงนะคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆเป็นทาสแมวจริงๆจะรู้ว่าขนาดเขาหลับเฉยๆนะ แล้วยังแบบมองเขาแล้วยังมีความสุขเลยอะทุกคน เป็นไหมลองดูแล้วกันนะคะ ถ้าคนแบบแค่เขาหลับไม่ต้องทำอะไรหรอกอย่างเงี้ย เรายังรักเขาเลยยังมีความสุขเลย พลังงานของพระราหูบางคนอาจจะทำอะไรที่อยู่เบื้องหลัง ทำอะไรที่เกี่ยวกับ การ สื่อออนไลน์อะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ โลกโซเชียลหรืออะไรแบบนั้นก็ได้ค่ะ บางครั้งนะคะ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับต่างประเทศร่วมด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆ อะไรที่เกี่ยวกับ ร้านกาแฟสีเทาสีดำร้านกาแฟสีน้ำอะไรน้ำดำอะไรของดำๆขายของดำๆ <laughs> คืออะไรที่เกี่ยวกับดำๆนะคะ ทีนี้บางครั้งมันหมายถึงว่าความไม่มั่นคงร่วมด้วยก็ได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง พระราหู ทีนี้เราดูคลิปเนี้ยเราเป็นพลังงานเปิดไพ่ของดาวพระเกตุและดาวพระราหูนะคะเป็นองค์เดียวกันแต่ก็ถูกวงจักรตัดครึ่งแบ่งกันออกไปนะคะ แต่ทั้งพระราหูและพระเกตุให้ทั้งคุณและโทษด้วยกันทั้งหมด ไม่ได้หมายถึงว่าพระเกตุจะให้แต่คุณอย่างเดียวไม่ ถ้าเรากำลังใจไม่ดีเราก็โดนยันลงไปเหมือนกัน พระราหูเหมือนกัน ถ้าเราสวดมนต์ไหว้พระเราดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาท พระราหูส่งผลให้คุณดวงแข็งแล้วก็จะเป็นคนที่มีโชคลาภเช่นเดียวกันนั่นแหละนะคะ อย่าตกกังวลไปนะคะ บางทีคุณอาจจะลุ่มหลงมัวเมาไปกับอะไรบางสิ่งหรืออาจจะมีเรื่องมีราวมีคดีความอะไร แต่อย่าใช้อารมณ์อยู่ในเหตุผลก็จะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะ ปูนิลการนาคราชนะคะ ปูนิลการนาคราช ดุดันต่อสู้น่าเกรงขามการรักษาศีลการดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาทแล้วก็การจัดการต่อข้าศึกหรือศัตรูมารด้วยการปฏิบัติตนและรู้เท่าทันนี่นะคะการสู้โดยที่ไม่ได้ใช้เหมือนลบกันอะไรแบบนั้นเพียงแต่ว่าใช้ปัญญาในการต่อสู้ในการจัดการนะคะ อุ้ย หลวงพ่อแขนลายค่ะเพื่อนๆแคล้วคลาดปลอดภัยยศถาบรรดาศักดิ์เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์เลื่อนทนงฐานะด้วยนะเนี่ยหลวงพ่อแขนลายนะคะ อีกหนึ่งใบสุดท้าย พระพุทธไสยาสน์ตะแคงซ้าย พระพุทธไสยาสน์ตะแคงซ้ายพลิกชะตาชีวิตเรื่องร้ายกลับกลายเป็นดีพ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยทุกเรื่องราวจะกลับกลายเป็นดีทั้งหมดนะคะจึงน้อมรับเอาไปนะคะเพื่อนๆใครที่น้อมรับขอให้สมหวังนะคะเพื่อนๆพลังงานค่อนข้างที่จะดีจริงๆนะไพ่ที่ย้ำเตือนในการดูนะขึ้นมามีแต่ดีทั้งนั้นเลยแม้ว่าพระราหู ก็มันยังแปลว่าถ้าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับโซเชียลออนไลน์หรือทำอะไรที่อยู่เบื้อง จะเบื้องหน้าเบื้องหลังก็ได้นะคะ ก็จะมีชื่อเสียง ค่อนข้างที่จะมีคนรู้จักหรืออะไรแบบนี้ได้มีชื่อเสียงโด่งดังมีคนรักมีคนเมตตากรุณาเด่นเรื่องของความรักแล้วก็ พลังงานของความรักโดดเด่นการงานหลักก็เป็น2ถ้วยอาชีพเสริมหรืองานเสริมก็ยังเป็นแบบ ความสุขสนุกสนานอะไรกับการเข้าสังคมก็จะได้ซึ่งผลประโยชน์มา พลังงานดีเด่นๆเลยอันดับเบอร์หนึ่งเริ่มต้นเลยต่อให้จะ ดาวพระเกตุอยู่ในเรือนมรณะแต่ ไม่ต้องวิตกกังวลความแบบร่ำรวยขอแค่คุณกล้าคิดกล้าทำและกล้าลุกขึ้นสู้นะคะเพื่อนๆเนี่ยไอเดียในตัวตนของคุณเองแต่บางคนก็สู้จนแบบเหนื่อยจนไม่รู้จะยังไงนะคะช่วงเวลานี้คุณจะเห็นผลประโยชน์ต่อการที่คุณเหนื่อย นี่แหละนะคะแล้วก็อาจจะได้รับข่าวสารอะไรบางสิ่งที่ไม่ค่อยดีต่อใจเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงหรือหน้างานก็ได้หรือจะเหน็ดเหนื่อยใจกับการที่จะทำผลประโยชน์ขอผลประโยชน์จาก หัวหน้างานที่เป็นเพศหญิงก็ได้เพราะว่าตำแหน่งของการเริ่มต้นของคุณเป็น6ถ้วยเอ้ย6เหรียญนะคะเพื่อนๆ6เหรียญซึ่งการแบ่งปันไม่เท่าเทียมการเริ่มต้นที่คุณจะได้ ขยันเอานะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปใส่ใจใครที่จะมากล่าวหานินทาว่าร้ายคุณหรืออะไรก็ตามทีนะคะวันนี้นะคะ เด่นเรื่องของการเงินมาอันดับหนึ่งเลยแล้วก็ความรักแต่ความรักแต่เงินมันมาจากไหนมันมาจากพลังงานมหาเสน่ห์มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะเพื่อนๆมีขี้เกียจหลายรอบแล้วเด็กคนนี้นอนทั้งวัน <laughs> โอเคนะคะขอให้เพื่อนๆนะคะชาวพิจิกนะคะ มีความสุขสมหวังคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะอ๋อลืมเตือนนิดนึงนะคะสิ่งที่ต้องตั้งรับและระมัดระวัง เพื่อนๆจะต้องไม่ลุ่มหลงและมัวเมากับบางสิ่งบางอย่างหรือว่าจะทำอะไรที่มันผิดออกไปจากศีลธรรมจริยธรรมหรือว่าเรื่องของกฎหมายต้องระมัดระวังเพราะพระราหูขึ้นมาด้วยแต่ไม่ได้มีอะไร ว้าวุ่นหรือวุ่นวายมากนอกจากเรื่องของคนในครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะที่จะต้องตั้งรับระมัดระวังแล้วก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ เพื่อนๆชาวราศีพิจิกหรือชาวลัคนาราศีพิจิกร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอให้สุขสมหวังกันทุกประการนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายขอบคุณค่ะ จึงน้อมรับเอาไฟนี้นะคะ พลังงานของสุภะความรุ่งเรืองรุ่งเรืองนี่คือทุกด้านความรักนะคะแล้วก็10เหรียญนะ ให้รับเอาไว้เลยนี่นะคะ 3ใบนี้โอ้ทิพย์ลืมสรุปให้นะคะเพื่อนๆสรุปว่าไปมูที่ไหนบ้างแล้วคุณจะยิ่งรุ่งเรืองนะคะก็มีหลวงปู่หลิว หลวงพ่อกวยราหู ปู่นิลการนคราช หลวงพ่อแขนลายพระพุทธไสยาสน์ตะแคงซ้ายนะคะลองดูแล้วกันนะคะเพื่อนสะดวกมูตรงไหนตรงนั้น ถ้าไม่ได้สะดวกก็เสิร์ชในเน็ตแล้วก็มูเอาก็ได้นะคะเพื่อนๆโอเควันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าสู้ๆนะหมอเป็นกำลังใจให้ทุกคนบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่มาติดตามรับชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะบ๊ายบายค่ะ